มาร์ สองพันยี่สิบ เป็นยานสำรวจดาวอังคารในโครงการ NASA's Mars Exploration Program หรือ เอ็ม อี พี ของ นาซ่า ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ นาซ่า พยายามที่จะค้นหาความลับของดาวเคราะห์ดวงนี้ ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ยาน มาร์ส สองพันยี่สิบ เป็นรถสำรวจดาวอังคารที่องค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐอเมริกา หรือ นาซ่า มีแผนจะส่งขึ้นสู่อวกาศในเดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีภารกิจหลักเพื่อศึกษาดาวอังคารในหลายประเด็น ได้แก่ สภาพแวดล้อมในอดีตบนดาวอังคารในเชิงชีวดาราศาสตร์ กระบวนการทางธรณีวิทยาบนพื้นผิวดาวอังคาร วิวัฒนาการของดาวอังคารในเชิงชีวดาราศาสตร์ เช่น สภาพเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตของดาวอังคารในอดีต ความเป็นไปได้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตสมัยดึกดำบรรพ์บนดาวอังคาร การตรวจหาสัญญาณบ่งชี้ถึงสิ่งมีชีวิต คาดว่ายาน มาร์ สองพันยี่สิบ จะลงสู่พื้นผิวดาวอังคารบริเวณหลุมอุกกาบาตเยสเลอร์ ในเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการศึกษาวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ การศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการดำรงชีวิตบนดาวอังคาร โดยในการสำรวจดาวอังคารครั้งนี้ นาซาจะส่งเฮลิคอปเตอร์สำรวจดาวอังคารไปด้วย โดยนาซาจะติดตั้งเฮลิคอปเตอร์ไว้ที่ส่วนท้องของ MARS สองพันยี่สิบ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นยานหลัก และทำหน้าที่ปล่อยเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินสำรวจ MARS สองพันยี่สิบ ได้รับการออกแบบให้คล้ายกับ Curiosity มีความยาว สิบ ฟุต ไม่รวมความยาวของแขนกล กว้าง เก้า ฟุต สูง เจ็ด ฟุต แต่หนักถึง สองพันสามร้อยสิบสี่ ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม หรือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ตัน โครงสร้างถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันชิ้นส่วนภายใน ในส่วนที่เป็นสมองกลใช้ระบบประมวลผลแบบคอมพิวเตอร์ ในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิ ภายในประกอบด้วยเครื่องทำความร้อน เพื่อให้ยานสามารถทำงานได้ในอุณหภูมิที่หนาวจัด และฉนวนกันความร้อน เพื่อป้องกันความร้อนจากอวกาศ ที่จะทำให้อุปกรณ์ของยานเสียหาย ส่วนหัวของยานวางอยู่บนเสายาว เพื่อให้ยานสามารถมองเห็นในระดับมนุษย์ได้ กล้องที่ติดอยู่บนส่วนหัวของยาน สามารถที่จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของดาวอังคารได้ นอกจากนั้น ส่วนหัวยังประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่ทำให้ยานสามารถฟังและเปล่งเสียงได้ แขนและมือออกแบบมาเพื่อศึกษาโครงสร้างของหินให้ละเอียดมากขึ้น ขาถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเคลื่อนที่บนดาวอังคาร ดาวอังคารใกล้โลกวันที่ หกถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวอังคารจะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งใกล้โลกมากที่สุดในรอบปี ที่ระยะห่างประมาณ หกสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านกิโลเมตร หลังจากนั้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ โลก และดาวอังคาร เรียงอยู่ในแนวเดียวกัน มีโลกอยู่ตรงกลาง ห่างจากโลกประมาณ หกสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ล้านกิโลเมตร ช่วงเวลาดังกล่าว ดาวอังคารจะส่องสว่างสุกใส เปล่งประกายสีส้ม แดงโดดเด่นบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออก นาซ่าเผยโฉมยานสำรวจดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบ โดยจะสำรวจสิ่งมีชีวิตที่เชื่อว่าเคยดำรงอยู่บนดาวอังคาร ได้แก่จุลินทรีย์ ขณะเดียวกันก็จะเก็บตัวอย่างหินและดินกลับมายังโลก องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซ่า เผยโฉมยานสำรวจดาวอังคารตัวใหม่ล่าสุด เพื่อภารกิจสำหรับสำรวจดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบ หน้าตาของมันโดยรวมคล้ายคลึงกับยานรุ่นพี่อย่าง Curiosity ที่ถูกส่งขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนดาวอังคาร ตั้งแต่ปี สองพัน สิบสอง แต่มีการปรับปรุงส่วนล้อเพื่อเพิ่มศักยภาพในการสำรวจ โดยภารกิจหลักของการสำรวจในปี สองพันยี่สิบ ก็คือการค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่เชื่อว่าเคยดำรงอยู่บนดาวอังคาร เพื่อศึกษาและวางแผนการสำรวจในอนาคตต่อไป ทั้งนี้ นาซ่ามีแผนปล่อยยานในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคม สองพันยี่สิบ และจะเดินทางถึงดาวอังคารในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นาซ่าประกาศโครงการใหม่ ซึ่งก็คือภารกิจมุ่งสู่ดาวอังคาร โดยประกาศว่าจะปล่อยยานสำรวจ เยสโล สู่วงโคจรในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการเก็บตัวอย่างแร่ธาตุ สสาร และวัตถุบนพื้นผิวดาวอังคารต่างๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพถ่ายที่บ่งชี้ว่าบนดาวอังคารอาจเคยมีจุลินทรีย์อยู่ ภารกิจสำรวจอวกาศของยานเจสโลคือ การนำตัวอย่างที่เก็บจากพื้นผิวดาวอังคารกลับโลก เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและค้นหาข้อเท็จจริงต่อไปว่าจะสามารถสะท้อนภาพภูมินิเวศของจุลินทรีย์ที่เคยอยู่บนนั้นได้หรือไม่